คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้โชคดี พวกเขาเคยถูกไล่ออกเหมือนกัน ล้มเหลวและผิดหวังเช่นกัน แต่เขาเรียนรู้ที่จะล้มเหลวและประสบความสำเร็จให้เร็วขึ้น ได้รับเงินเดือนที่สูงขึ้นจากการถูกไล่ออก คนแรก สตีฟ จ็อบส์ ถูกไล่ออกโดย Apple ซึ่งเขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง แต่เขากลับมาจากความพ่ายแพ้ของเขา และทำให้เขาประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิม สตีฟ จ็อบส์ อายุ สามสิบ ปี ถูกไล่ออกจาก Apple ซึ่งเขาก่อตั้งขึ้นในงานสุนทรพจน์ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จ็อบส์ได้กล่าวว่า ฉันออกสู่สาธารณะโดยเปิดเผย เป้าหมายในชีวิตของฉันหายไป น่าอนาถพอๆกับวันสิ้นโลก อลัน ดัชแมน ผู้เขียน The Second Coming of Steve Jobs กล่าวว่า ในฤดูร้อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า จ็อบส์ประสบวิกฤตชีวิตวัยกลางคน เขาคิดทบทวนว่าเขาจะต้องทำอย่างไรต่อไป ตั้งแต่นักการเมืองไปจนถึงนักบินอวกาศตลอดทาง หลังจากออกจาก Apple จ็อบส์ร่วมก่อตั้งบริษัท Next ซึ่งเป็นบริษัทคอมพิวเตอร์ และบริษัทนี้ถูกซื้อโดย Apple ในเวลาต่อมา จากนั้นเขาก็ก่อตั้ง Pixar Animation Studio เกือบ ยี่สิบ ปีต่อมา เขาได้กลับสู่ Apple อวดความสามารถที่สร้างสรรค์ของเขา และเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ด้วย iPod iPhone และ iPad และสตีฟ จ็อบส์ก็จากเราไปเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หนูคิดถึงเขาจริงๆเลย อันดับที่สอง บรรณาธิการหนังสือพิมพ์เก่าของวอลต์ ดิสนีย์บอกเขาว่าคุณสร้างสรรค์ไม่พอ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ดิสนีย์ถูกไล่ออกโดย The Kansas City Star เพราะบรรณาธิการของเขาบอกเขาว่าคุณขาดจินตนาการและไม่มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดี นี่ไม่ใช่ความล้มเหลวครั้งสุดท้ายของเขา ต่อมาดิสนีย์ได้เข้าซื้อบริษัทแอนิเมชัน Laugh-O-Gram สิ่งนี้นำไปสู่การล้มละลายของเขาในที่สุด เขาจึงตัดสินใจที่จะตั้งเป้าไปที่ที่ทำกำไรได้มากกว่า นั่นก็คือฮอลลีวูด เขาและพี่ชายย้ายไปที่แคลิฟอร์เนียและสร้างการ์ตูนซีรีส์ได้สำเร็จ น้องนาทีชอบการ์ตูนดิสนีย์มากเลยค่ะ หวังว่าจะรักษาความบริสุทธิ์และความเมตตานี้ไว้ได้เสมอนะคะ คนที่สาม มาร์ค คิวบา ตกงานในตำแหน่งพนักงานขายคอมพิวเตอร์ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นั่นเป็นการดำรงตำแหน่งที่ได้รับเงินเดือนครั้งสุดท้าย มาร์ค คิวบา เจ้าของ เอ็น บี เอ Mavericks ได้งานอดิเรกในตำแหน่งพนักงานขายหลังจากจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับการใช้เครื่องเก็บเงิน เขาสนใจที่จะพัฒนาธุรกิจใหม่ๆมากกว่า วันหนึ่งเขากำลังพูดคุยเจรจากับลูกค้าจนสายเกินไปที่จะเปิดร้านตรงตามเวลา เจ้านายจึงขอให้เขาม้วนเสื่อกลับบ้าน และไม่นานหลังจากนั้นคิวบาก็ได้ก่อตั้งบริษัท ไมโครโซลูชัน บริษัทแรกของเขา ตั้งแต่นั้นมาเขาก็มีรายได้มากกว่า สองจุดสี่ พันล้านเหรียญสหรัฐ น้องนาทีดูบาสไม่เป็นหรอกค่ะ แต่รู้ว่านักบาสส่วนใหญ่สูงและหล่อค่ะ คนที่สี่ เจ เค โรลลิง เสียงานเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่อง โรลลิงทำงานเป็นเลขานุการใน Amnesty International สาขาสหราชอาณาจักร แต่เธอใฝ่ฝันที่จะเป็นนักเขียนมาโดยตลอด ตอนที่เธอทำงาน เธอจะเขียนเรื่องราวโดยไม่ให้เสียเวลาเปล่า และเธอมักจะจินตนาการถึงพ่อมดหนุ่มชื่อ แฮร์รี่ พอตเตอร์ ในที่สุดเจ้านายของเธอก็ไล่เธอออกเพราะว่าทนไม่ไหว โรลลิงจึงมุ่งมั่นที่จะใช้สมาธิในการเขียนเรื่อง และเธอได้ค่าชดเชยจากการที่เธอออกจากงาน ได้สนับสนุนเธอเป็นเวลาหลายปี ถึงตอนนี้ แฮร์รี่ พอตเตอร์ เป็นหนังสือชุดหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากที่สุด และโรลลิงก็ได้กลายเป็นมหาเศรษฐี น้องนาทีก็มีเวทมนต์เหมือนกันนะ รู้เลยว่าคนที่ดูคลิปนี้จะต้องเป็นหนุ่มหล่ออย่างแน่นอน คนที่ห้า นายกเทศมนตรีไมเคิล บลูมเบิร์ก ใช้เงินชดเชยเพื่อก่อตั้งบริษัทของตัวเอง จนตอนนี้เขาเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดคนหนึ่งในอเมริกา บลูมเบิร์กเป็นพันธมิตรของ Salomon Brothers ซึ่งเป็นธนาคารเพื่อการลงทุน บริษัทถูกซื้อกิจการโดยบริษัทที่ต่อมากลายเป็น ซิตี้กรุ๊ป ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บลูมเบิร์กถูกบังคับให้ลาออกไป แต่เขาก็ได้รับค่าชดเชยที่สูงมาก เขาใช้เงินก้อนนี้เพื่อเริ่มต้นเปิดบริษัทที่ให้เป็นบริการทางการเงิน ซึ่งตอนนี้เขาเป็นชายที่ร่ำรวยที่สุดอันดับที่ สิบแปด ในสหรัฐอเมริกา และยังเป็นนายกเทศมนตรีของนครเมืองนิวยอร์ก น้องนาทีอยากจะย่างก้าวเดินในไทม์สแควร์เมืองนิวยอร์กจังเลย มาถึงคนที่หก แอนนาวินทัวร์ บรรณาธิการแฟชั่นกล่าวว่าทุกคนควรตกงานในบางช่วงเวลาในชีวิต หัวหน้าบรรณาธิการของ Vogue เริ่มต้นอาชีพในนครนิวยอร์ก งานแรกของเธอคือบรรณาธิการแฟชั่นมือใหม่ที่ Harper's Bazaar ภาพถ่ายที่แปลกใหม่ของเธอทำให้เกิดความสนใจขึ้นมา แต่โทนี่ มาซาร่า หัวหน้าบรรณาธิการคิดว่ามันค่อนข้างที่จะเปรี้ยวจี๊ดจนเกินไป หลังจากนั้น เก้า เดือนเลยให้เธอกลับบ้านไปกินแกลบ การถูกไล่ออกเป็นประสบการณ์การเรียนรู้ที่ดีสำหรับเธอ และเธอไม่เคยยอมแพ้ในสไตล์ของเธอ เธอบอกกับนักเรียนแฟชั่นว่า ฉันขอแนะนำให้ทุกคนถูกไล่ออก ไม่นานหลังจากออกจาก Harper's เธอกลายเป็นบรรณาธิการแฟชั่นของ Viva น้องนาทีก็เป็นสาวสวยเปรี้ยวน่ารักเหมือนกัน Vogue คือแฟชั่นค่ะ มาถึงคนสุดท้าย มาดอนน่า มาดอนน่าตกงานที่ดังกินโดนัทเพราะเธอทำแยมใส่ลูกค้า หลังจากมาดอนน่าลาออกจากมหาวิทยาลัย เธอมาที่นิวยอร์กเพื่อค้นหาความหวังที่จะโด่งดังอย่างมาก แต่เธอได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเนื่องจากข้อจำกัดทางด้านการเงิน เธอได้ทำงานที่ดันกินโดนัทในไทม์สแควร์ แต่หลังจากที่เธอทำแยมใส่ลูกค้าแล้ว เธอก็ถูกเจ้านายของเธอไล่ออก เด็กสาวคนนี้ทำงานเป็นพนักงานเสริมในร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดและภัตตาคารหลายแห่ง ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เธอได้รับการแนะนำให้รู้จักกับแวดวงดนตรีพังก์ร็อกของเมือง เนื่องจากความต้องการในการดำรงชีวิต จำเป็นต้องทำงานที่มีค่าตอบแทนที่ต่ำ แต่มาดอนน่ารู้ดีว่าเธอถูกลิขิตมาเพื่อให้เป็นดารา เพลงของมาดอนน่าเพราะดีมากค่ะ น้องนาทีชอบมันมากเลย น้องนาทีรู้สึกว่าทุกคนควรมีโอกาส แต่จะสงวนไว้สำหรับคนที่พร้อมทุกคนค่ะ สู้ๆนะคะ